โยโยโยวันนี้แอดจะมาแนะนำ ปืนสองยุคนะครับเอามาไฟกันให้ดูนะครับว่าแบบไหนจะยิงมันกว่ากันแล้วก็วิวัฒนาการของปืนยุคเก่ากับยุคใหม่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดู ก็ ประมาณปืนยุคหนึ่งเก้า เก้าแปดนะครับประมาณนั้นนะ ก็ยุคเก้าสิบนะครับที่เขาเรียกว่ายุคเก้าสิบนะฮะนี่นะครับเป็นแก๊ปยุคเก้าสิบเป็นแก๊ป โลหะนะฮะไม่ใช่เหล็ก นี่ฮะจะมีสองแบบจากค่ายเดียวกัน นี่นะเห็นไหมค่ายเดียวกัน Made in China นะฮะ ปืนสองแบบจากค่ายเดียวกัน เดี๋ยวแอดจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าปืนยุคเก่ากับปืนยุคใหม่เป็นยังไงนะครับเอามาไฟกันดูว่า วิวัฒนาการของปืน ทำให้ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับแต่แอดว่าน่าจะดีขึ้นแหละเพราะว่าเขาบอกว่ารุ่นนี้เสียงดังดีนักแล อ่ะเดี๋ยวจะลองยิงให้ดูแล้วก็เอามา ดูระบบกลไกการทำงานของปืนนะครับเดี๋ยวจะแนะนำปืนรุ่นเก่ากันอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ก็อันนี้ปืน อ่ะปืนแก๊ปเหล็ก นะฮะ ก็เหมือนปืนแบบ เทียบกับปืน จุดสองสองอ่ะลูกโม่ ดีดได้ พกได้มีลูก แล้วก็กดตรงนี้ได้ นี่ยืดลำกล้อง เวลา เปิดเซฟก็ นี่ใส่ลูก ลูกโม่ ลั่นไกก็ปังปังอย่างนี้เหมือนเดิม ตามสไตล์ของลูกโม่นะครับนี่เป็นโม่เหล็ก ก็ใส่ได้แปดนัดเหมือนกัน ก็ดูคลาสสิกดีนะครับเพราะว่าเป็น ปืนแก๊ปยุคเก้าสิบ โอเคเดี๋ยวลองอันนี้มั่ง อันนี้ก็เวลาเปิดโม่ก็กดตรงนี้ฮะ ถอดได้เหมือนเดิม ระบบกลไกก็เหมือนกันลั่นไกตรงนี้ ประมาณนี้ ใส่แก๊ป แบบนี้ เดี๋ยวจะลองยิง เปรียบเทียบกันดีกว่านะครับ สับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ น่าจะสปริงอ่อนมาแล้วเพราะว่านานมากแล้ว โอเค มาดูแก๊ปรุ่นใหม่ นี่เป็นแก๊ปรุ่นใหม่ ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ น่าจะ Made in China เหมือนกัน อันนี้ก็ Made in China ครับ Made in China เดี๋ยวแกะแก๊ปนี้ให้ดูนะ แก๊ปรุ่นใหม่ ยุค สองพัน หนักนะครับ หนักกว่าอันนี้มาก ตัวก็ใหญ่กว่า ก็ น่าจะเป็นโลหะผสมนะฮะ เวลาเปิดโม่ก็กดตรงนี้ โอ้ลื่นดีฮะ เหมือนกัน แล้วก็ระบบทำงานก็เหมือนกัน แต่ว่าระบบกลไกอะไรนิ่มกว่าเยอะครับ น่าจะเสียงดังกว่า ใส่แก๊ปก็เหมือนกันครับแปดโมงเหมือนกัน เนี่ย ดังมาก โหลั่นทุกนัด พอแค่นี้ก่อนครับ สามนัด เดี๋ยวค่อยไปรัวข้างนอก บอกว่าสุดตัวนี้ ยิงแค่สามนัดพอ ว้า สุดยอด สุดจัด มา ดูแก๊ปเก้าสิบกันมั่ง นี่นะครับ เก็บเก้าสิบ ก็ดังพอๆกันนะ แตกทุกนัด หือ รุ่นนี้แอดว่านะ มันไม่เหมาะสำหรับ กับการเอามายิงเล่นนะครับ เพราะว่าน่าจะเน้นสวยงามมากกว่า จะบอกว่า ลั่นไม่มาก แล้วก็ โม่มันขัดลำด้วย เพราะมันเล็ก อันนี้ไม่เหมาะแก่การเล่นนะครับ เหมาะแก่การตั้งโชว์หรือว่าสะสมนะครับ นะฮะ อันนี้ อันนี้ก็พอยิงได้นะ ไม่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ การสับโม่ก็ ยัง ติดขัด นะสองกระบอก หนึ่งเก้าเก้าแปด สองพันยี่สิบสี่ โคตรแรง แซงทางโค้งครับ น้ำหนักก็ดีครับ อ่ะ มาไฟกันให้ดูแล้วนะครับ โคตรแรง แตกทุกเม็ด ก็ยิงแตกมั่งไม่แตกมั่งนะครับ ระบบการทำงานก็ ไม่คล่องแล้วนะครับ ติดติดขัดขัดลูกโม่หมุนไม่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าปืนกอกแกกแล้วมัน มันน่าจะ ทำไม่ดีนะครับ คุณภาพงาน อันนี้ น็อตเนิร์ดอะไรก็น้ำหนักก็ใช้ได้ สับเนี่ย นะ นะโม่จะเบียด เลยทำให้การยิงไม่ค่อยแตก ก็ ยังไงรุ่นใหม่ก็ดีกว่ารุ่นเก่านะครับ แต่ว่าความคลาสสิกมันก็ ยังเป็นรุ่นรุ่นเก่าอยู่ดีนะครับ ที่มันคลาสสิก นะฮะรุ่นใหม่รุ่นเก่า อ่ะวันนี้แอดก็เอาปืนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่มาไฟกันให้ดูแล้วนะครับ ว่าอันไหนแบบมันกว่า ยังไงก็สู้รุ่นใหม่ไม่ได้นะครับ น้ำหนักดี ยิงแตกทุกเม็ด รุ่นเก่านี่ก็มันก้องแก๊งตามกาลเวลานะครับ แต่ก็ยังไงก็เก็บความคลาสสิกได้นะครับ ยังไงดูรุ่นเก่าก็ยังคลาสสิกกว่ารุ่นใหม่อยู่ดีนะครับ รุ่นใหม่ๆก็จะเหมือนปืนที่อยู่ในเกมนะครับ รุ่นเก่าๆก็จะเหมือนพวกปืนคาวบอยสมัยก่อนนะฮะ ปืนตำรวจสมัยก่อนประมาณนั้น โอเค